ครับ สวัสดีครับ ผมต้อมกระชายดำนะครับเนาะก็ มีโอกาสเดินทางมาจันทบุรีนะครับนอน1คืน แล้วก็นอนระยอง2คืน ซึ่ง ทั้ง2คืนเนี่ย ผมนอนอยู่บ้านบอสกู้ นี่ครับบอสกู้บอสกู้มาบอสกู้นี่เนี่ยมันบอสกู้กับเจ๊โกะเพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากในระยองก็
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ก็ ในช่วงที่ผมพักอยู่ระยองนะครับเนาะทั้งสองท่านดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณชุดเอนดูโรที่ไหนนะมาบจันใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องเอนดูโรมาบจันระยองที่ให้การดูแลผมขึ้นไปทำคลิปในป่าในเขานะครับที่สำคัญเลยนี่ครับทั้งสองท่าน มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยครับนี่จ้านี่ครับก็ ทั้งสองวันที่ผมอยู่ระยองนะครับ ทั้งสองท่านนี้ดูแลทีมงานผมดีมาก ขอบพระคุณมาก แล้วผมจะต้อนรับท่านที่เชียงใหม่
เดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวจัดให้เลยเอาแบบอิ่มๆเลยโอเคไหม
ครับพี่
เนาะก็เดี๋ยว
เชียงใหม่เนาะ
ได้ก็เดี๋ยววันนี้ต้องกลับแล้ว
ครับผม
นะครับเราต้องเดินทางกลับนะครับก็ ก่อนจากกันขอขอบพระคุณก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคณะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผมนี่แหละครับ ดีใจขนาดครับพี่น้องนะครับมา
จะได้ดูแลด้วย
นี่นะครับ
จะลาบให้กิน
เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่
นี่ครับดีใจขนาดเลย
เชฟพด
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
หน้าฝนนะ
ครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผมเขา ซึ่งต้อมกระชายดำก็จะปาตัวไปนั่นแหละ อันนี้คือเรื่องของเรื่องเปิ้ลสัญญาจ่ายกันไว้ก่อนแล้ว ว่าจะเฮือโคเท่ามาเอลที่นี่ แล้ววันนี้เราก็มาทำตามสัญญานะครับเนาะ
เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็เจอกันอีก
เดี๋ยวก็ไปอีกนะ
ไปอีกไปอีก
เดี๋ยววันที่ 1นี่ วันที่
นี่นะครับ
เรารวยแล้ว
รวยอีกแล้ว
เออรวยแล้ว
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับโอ้โหมันจัดเลยผมซัดกันหนึ่งเชิดชัยสุคามนี่เหมือนไม่ได้ทำงานอ่ะ นี่
เราจ้างมาเที่ยวเราจ้างมาเที่ยว
ผมจ้างหนึ่งเชิดชัยสุคำมาขี่รถที่ระยองอ่ะดู สุดยอด
ก็เบี้ยที่เปิด
เชิดชัยสุคำก็ได้ฝากชื่อเอาไว้ที่ระยองแล้วนะครับ <laughs> ส่วน วันที่ผมทำคลิปนะครับ ผมใช้คันนี้รถอะไรก็ไปได้นะครับ ดันไปกับเขาได้คลิปมาเป็นที่เรียบร้อยโอเคนะครับเนาะก็เดี๋ยว โอกาสนี้จะเดินทางกลับเชียงใหม่แล้ว
โอ้แม่นั่นเลย
เจอกันโอกาสต่อไปครับพี่น้องผม วันนี้ผมอยู่กับไอ้หนึ่งนะครับเชิดชัยสุคำฮับหน้าที่นะครับ ในการขับรถตู้แล้วก็วันนี้ปากันมาแอลดอยตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวสักกำหนึ่งก่อนจะเดินทางกลับเชียงใหม่บัดเดี๋ยวนี้ 9:30นะครับ ผมจะออกจากระยอง 9:30ป่ะ โอเค พร้อมทุกท่านปิดประตู โอเคยังเพื่อน ปิดนะปิดประตูนะครับ
บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเค
คิดเมนูเลยเนอะไปเชียงใหม่นะ
ขอสักหมูละขอทายของกู้นี่ครับ ตัวหน้าเด้อ
สวัสดีตอนเช้าครับที่ระยอง นี่นะครับ สวัสดีตอนเช้าที่ระยอง อยู่กับ บอสกู้ กับอะไรนะกับเจ๊โกะ อันนี้บ้านสวนนะครับ
เอาไปซื้อขนมได้ลูกมันเปียกน้ำค่ะ
เดี๋ยว เช้านี้นะครับป้าบอกว่าเราจะพาไปดูผลไม้ที่อยู่ในสวน อันนี้ไม่ได้ปลูกขายป้าบอก ไว้ประดับบ้าน
ประดับบ้าน
<laughs> โอ้แน่นอนมาก นี่ครับ ต้นทุเรียน อันนี้ตั้งไปโคนมานี่ก็กล้าหามาหันของแต้นี่เนอะว่าต้นทุเรียน เดี๋ยวผมจะสลักชื่อไว้นะ3 ลูก เดี๋ยวเขาว่ากันนะ เสร็จแล้วส่งชื่อใหม่ด้วย <laughs> ไอ้นี่ <coughs> ถ้ามันจะออกเต็มๆเนี่ยมันออกเดือนไหนน้อง นี่ อันนี้คือลูกมังคุด
มันที่มันมิถุนามันก็หมดแล้วพี่
อันนี้ก็มาหานี่นะครับเนอะว่าต้นทุเรียนกับต้นมังคุดมันเป็นยังไงว่าโอ้แต่ว่าผมนั่งแกะแบบสะใจเลย มันต้องบีบแบบขึ้นมาแบบกดๆก่อน
ทางนี้ดัง
ได้มาเห็นต้นทุเรียนเรื่องของเรื่องแหละ เพราะว่าบักเคยหันต้นทุเรียนเลย นี่ อันนี้คือการเก็บลูกมังคุด นี่ไง นี่ครับ สดๆเลยครับพี่น้องเหยนี่เลดี้อุ้ยไหนเลดี้อุ้ยอะ
ฮะ
นี่มาเก็บนี่แล้ว
มังคุดล่วง
มังคุดร่วง
กินได้แต่ถ้าร่วงไปแล้วอะแต่ว่าเจอแล้วก็เลยซื้อ
สวย
ไหนดูดิ
ดูก่อน
ไหนพอโอ้ขาวเลยอะ
ไปหามาในตัวเมืองเขาอยู่รอบนอกก็อย่าง
มังคุดร่วง
มังคุดระยองนะครับ แล้วว่ามันตกเสียหัวเนี่ยอะไรดิเนอะ
มาโอ้กันเลยเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอน้อง
เต้นซอมบี้
เอ๊ะกับของดีเชียงใหม่ทั้งทีโอ้ยมา
เออเนาะ
ต้องใส่แบบนี้ก็มาใส่แขนยงแขนยาว
เออ
อัน
อันนั้นก็ถือกระ
ปึ้ง
ดูชุดเก็บมังคุดนาง
ปึ้งใจบอเนาะ
ดูชุดเก็บมังคุดเดี๋ยวใส่
ไปเลยไปเลยเพียบ
โอ้ยชุดเก็บมังคุดแต่ละคนเนาะ
ดอกสดจากไร่
ตอนนี้ลองกองยัง
เออ
เราต้องเด็ดแบบนี้เพราะว่า
อ๋อนี่ก็ลองกอง
มันจะอร่อยมาก
ที่ลองกองนะ
อากาศมาสวนจริงๆมันก็หลากหลายนะขาวขาว
แหลมแหลมเลยป่ะเดี๋ยวเราจะเก็บทุเรียน
ทุเรียน
โดโอ้หอม
มันยังมาซุก
มันขึ้นจะอี้เลยมันออกจะอี้เลยนะครับไอ้
ยังมาซุกเตือ
ประมาณหน่วยฮะ เนี่ย
คือมันยังไม่แก่
ก็บอกว่ามิถุนายนจับพอดีเลย
ต้นจวนต่อมามิถุนากลายเป็นพฤษภาได้ไง
ประตู คนกันยังเบิ้ล ปิดนะ ปิดตัวนะครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะเดี๋ยวเจอกันนะ
อ่ะโอเค
เจอกันคิดเมนูเลยเนอะไปเชียงใหม่นะ
ขอสักหมูแล้วขอถ่ายผมก็คู่นี้ครับ อะไรผมขี่รถยนต์
สุดยอดเลยอ่ะโอเคพี่เดี๋ยวผมไปก่อนเจอกันเชียงใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับ จากนี้ไปเราก็จะกลับเชียงใหม่กันแล้วจ้า
ภาพหัวใจ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่างภาคคนหัว
แล้วไข่ยังมาบอกผมอ่ะน้ำในห้องน้ำที่ใจอ่ะน้ำบ่อน่ะ